เราจะซื้อ Mac หรือ Windows มาใช้ในการทำเพลงดีครับ แล้วเราควรจะใช้เกณฑ์อะไรในการช่วยตัดสินใจในเรื่องนี้ เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับทุกคนก็เจอผมอีกแล้วปลาหมึกนะครับในช่อง squidio เจ้าเดิมนั่นเองครับผม วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอยากจะมาในคอนเทนต์สบายๆเนาะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ย inbox มาถามผมนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ด้วยนะฮะที่เขากำลังตัดสินใจว่าเออเขาจะเลือกซื้อ Mac หรือ Windows มาใช้ในการทำเพลงดีนะครับอันนี้ผมเข้าใจเลยนะครับมันเป็นปัญหาที่ตัดสินใจยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องตัดสินใจใช่ไหมบางทีหลายๆคนก็อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้นะครับวันนี้ผมก็เลยรวบรวมเกณฑ์คร่าวๆมาช่วยเพื่อนๆตัดสินใจนะว่าเออเราจะใช้เกณฑ์อะไรดีในการจะตัดสินใจว่าเออฉันจะซื้อ Mac หรือซื้อ Windows ดีนะครับซึ่งเกณฑ์ที่ผมรวบรวมมานั้นก็จะเป็นเกณฑ์ที่ผมได้มาจากการไปปรึกษารุ่นพี่ปรึกษาเพื่อนนะครับปรึกษารุ่นน้องอะไรต่างๆที่เขามีประสบการณ์ในการใช้ Windows มาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับว่าเออเขารู้สึกยังไงบ้างกับการใช้ Windows เขาอยากจะแนะนำอะไรนะครับหรือว่าเขามีปัญหาการใช้งานอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะมาบอกทุกคนแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับเพื่อช่วยในการประกอบการตัดสินใจนะครับดังนั้นนะครับผมไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงมากเลยนะครับเราไปดูเกณฑ์ข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับเกณฑ์ข้อแรกนั้นนะฮะก็คือ ดี เอ ดับเบิลยู นั่นเองนะฮะ ดี เอ ดับเบิลยู คืออะไรนะครับ ดี เอ ดับเบิลยู ก็คือ Digital Audio Workstation นะครับนั่นก็คือโปรแกรมทำเพลงทั่วไปนั่นเองนะครับว่าเราเนี่ยใช้โปรแกรมอะไรนะครับหรือเราอยากจะใช้โปรแกรมอะไรอ่าเพื่อนๆต้องตอบตัวเองข้อนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆใช้โปรแกรมทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ Logic Pro แล้วแล้วก็เพื่อนๆจะต้องใช้ Mac โอ เอส เท่านั้นนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับแต่ก็มีเพื่อนๆบางคนบอกว่าเออ Logic Pro เนี่ยมันก็ลงแบบ Hackintosh ได้นะครับหรือว่าลงแบบใน Windows ได้แต่ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะมันก็จะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะดังนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆอยากใช้ Logic Pro อยากอัปเดตยาวๆอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อ Mac โอ เอส ดีกว่านะครับมันจะตอบสนองต่อ Logic Pro ได้ดีกว่าแต่ไม่ใช่ว่า Macbook จะใช้กับโปรแกรมอื่นไม่ได้นะครับคือ Macbook เนี่ยมันใช้ได้ทุกโปรแกรมเลยครับแต่ Windows เนี่ยก็คือใช้ได้ทุกโปรแกรมเช่นกันยกเว้น Logic Pro นั่นเองครับดังนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆแบบว่าเอออยากใช้ Logic จริงๆเนี่ยก็ไป Mac โอ เอส เลยครับแต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆใช้โปรแกรมอื่นนะครับก็อาจจะต้องดูเกณฑ์ข้ออื่นๆประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับข้อต่อมานะครับข้อสองนะครับเรียกได้ว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุดมากๆเลยนะครับนั่นก็คือราคาและก็งบของเรานั่นเองนะครับอ่าถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเพื่อนๆมีงบแบบ unlimited เลยเนี่ยอันนี้ผมไม่มีปัญหาเลยครับเพื่อนๆซื้ออะไรก็ได้ครับแต่ถ้าสมมติมีงบจำกัดนะครับเช่นแบบ สองสาม หมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเป็นฝั่ง Windows ดีกว่านะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าฝั่ง Windows เนี่ยสมมุติเราซื้อคอมประกอบแล้วกันนะครับอันนี้เราไม่พูดถึงการพกพาอะไรก่อนนะเราพูดกันที่ระบบปฏิบัติการเลยแล้วกันนะครับ คือถ้าสมมติเพื่อนๆมีงบ สองสาม หมื่นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปเลือกฝั่ง Windows เนี่ย เพื่อนๆจะสามารถ custom อะไรได้ค่อนข้างกว้างกว่านั่นเองครับ เพราะว่าเราก็รู้กันดีนะครับว่า สองสาม หมื่นเนี่ยมันก็ซื้อคอมเล่นเกมแรงๆได้แล้วนะครับ ซึ่งมันก็เพียงพอต่อการทำงานไประยะยาวๆสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ว่าพอเป็น Mac เนี่ย เพื่อนๆมี สองสาม หมื่นเนี่ย สมมุติอ่ะผมให้เลย สามหมื่น สามหมื่น เนี่ยมันได้แค่ตัว Air M วัน เริ่มต้นนั่นเองครับ ซึ่งมันอยู่ที่ แรม แปด เอ่อ เอส เอส ดี สองห้าหก ซึ่งในการทำเพลงเนี่ยมันไม่ค่อยจะพอครับ แล้วอีกอย่างตัว MacBook Air เนี่ยถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้ครับ แต่ว่าพอเครื่องร้อนเนี่ยมันจะมันจะลดประสิทธิภาพเครื่องแล้วมันก็ไม่ค่อยดีอีกนะครับ พูดง่ายๆคือพวก Macbook เนี่ยผมมักจะแนะนำคนอื่นเสมอว่า ถ้าสมมุติจะซื้อ MacBook Pro มามาใช้ในการทำเพลงนะครับ ผมจะแนะนำเป็น แรม สิบหก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิกนะครับ คราวนี้เนี่ย <laughs> พอมันเพิ่มทั้งแรมแล้วก็เพิ่มทั้ง เอส เอส ดี เนี่ย โอ้โห มันก็เพิ่มไปประมาณ หมื่นสี่พัน ครับ ซึ่ง โอ้ มันก็บานนะครับมันบานปลายมากๆนะครับ งบบานเยอะเลยนะ ดังนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆมีงบที่จำกัดมากๆจริงๆนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อพวกคอมตั้งโต๊ะก่อน ไม่ก็โน้ตบุ๊ก gaming ที่ราคาค่อนข้างแบบเริ่มต้นอะไรแบบนี้นะ ผมก็คิดว่ามันจะใช้งานได้ค่อนข้างโอเคกว่า ได้แรมที่มันแบบเยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนๆบางคนถามว่า เฮ้ย แล้วถ้าเราไปใช้ Macbook มือสองล่ะ ที่เป็นชิป Intel ที่เขามาปล่อยกันตอนนี้นะครับ ถามว่าได้ไหม ก็จะบอกว่าได้ครับ แต่สิ่งที่เพื่อนๆต้องซื้อนั้นก็คือผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆดูแรมกับ เอส เอส ดี ให้ดีนะครับ อย่าซื้อตัวเริ่มต้นนะ เดี๋ยวมันจะไม่พอนะครับ ก็ซื้อเป็นแบบแรม สิบหก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ขึ้นไปอะไรประมาณนี้จะดีกว่านะครับ ซึ่งผมคิดว่าราคามือสองตอนนี้นะ น่าจะ น่าจะยังแพงอยู่ดีนะครับ ยังไงก็ฝั่ง Windows น่าจะคุ้มกว่านะครับ แต่ว่าถ้าได้ราคาคุ้มจริงๆก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าจะซื้ออะไรนะ แล้วก็อาจจะต้องดูเกณฑ์ข้ออื่นประกอบการตัดสินใจไปด้วยนะครับ เกณฑ์ข้อต่อมานะครับ ข้อที่สามนะฮะ ข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือเพื่อนๆต้องดูว่าคนรอบข้างเนี่ยใช้อะไร เออ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นผมเนี่ยเข้าปีหนึ่งนะครับ ดุริยางค์ศิลปากร เขาจะสอน Logic Pro อยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆทุกคนก็ เอ่อ ซื้อ Mac กันหมดเลย ผมก็เลยต้องซื้อ Mac อยู่แล้วครับ มันทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆรอบข้างใช้ Mac เนี่ย เวลาเราส่งไฟล์ส่งอะไรกันเนี่ย มันจะค่อนข้างสะดวก คือถ้าสมมุติเพื่อนรอบข้างใช้ Mac หมดแล้วเราฝืนใช้ Windows เนี่ย ถามว่ามันใช้ได้ไหม อันนี้ก็อยู่ที่ เอ่อ สังคมของเพื่อนๆนะว่ามัน มันใช้ได้ไหมนะครับ เช่นมันไม่ต้องแลกเปลี่ยนไฟล์อะไรกันเนี่ยก็โอเคนะครับ เช่นไม่ได้สอนโปรแกรม Logic Pro อะไรเงี้ย หรือว่าไม่ได้จะใช้ Logic Pro เนี่ย อันนี้สบายนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนรอบข้างใช้ Mac เนี่ย ผม ผมอยากจะแนะนำเป็น Mac เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ย เวลาเขาจะส่งผม mix นะ เขาจะไม่ส่งเป็น Multitrack ครับ เขาจะส่งเป็นโปรเจกต์มาเลย เพราะว่าเขาใช้ Mac เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ Logic Pro เหมือน เหมือนผมอะไรแบบนี้นะ เขาก็จะส่งมา AirDrop มาง่ายๆเลยอะไรแบบนี้นะ มันก็เลยจะสะดวกมากกว่านั่นเองครับ ถ้าเพื่อนรอบข้างเราใช้ Mac นะฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติเพื่อนรอบข้างไม่ได้ใช้ Mac หรือว่าไม่ได้ใช้กันทุกคนนะครับเป็นแบบประปรายคละกันไปเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะใช้อะไรก็ดูเกณฑ์ข้ออื่นๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อที่สี่แล้วนะครับ ก็คือการพกพานั่นเองครับถามว่าการพกพามันสำคัญยังไงครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะฮะ คือพอพูดถึงการพกพาเนี่ย มันก็คงจะไม่ใช่พวก iMac หรือคอมตั้งโต๊ะอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของ MacBook วี เอส กับ Notebook แทนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า MacBook เนี่ยเราก็รู้กันดีนะครับว่าดีไซน์ของมันเนี่ย เอาแบบว่า เอ็ม วัน นะ ตัว เอ็ม วัน นะครับ คือตัว เอ็ม วัน Pro เอ็ม วัน Max เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตัว เอ็ม วัน แล้วกัน มันจะค่อนข้างบางนะครับ อย่างเช่น MacBook Air ก็ค่อนข้างบางเลยทีเดียว แล้วมันก็เบาด้วยนะครับ มันก็จะพกพาง่ายกว่า มันใช้พื้นที่น้อยกว่า มันมีความเทอะทะน้อยกว่านะครับ แต่พอเป็นโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ย เท่าที่ผมเห็นเพื่อนๆผมพกกันส่วนใหญ่นะ เขาก็ต้องมีแบบกระเป๋าสะพายกันเลยนะครับ ต้องมีปลั๊ก มีสายชาร์จอะไรที่มันค่อนข้างจะเทอะทะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มายเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆว่า ถ้าเป็นผมเลือกนะ ผมก็คงจะเลือกจะพก Mac มากกว่านะครับ เพราะว่ามันมันบางนั่นเองนะครับ เกณฑ์ข้อต่อมานะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญเหมือนกัน นั่นก็คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นั้นก็คงจะต้องพูดในเชิงของ MacBook กับโน้ตบุ๊กเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น iMac อะไรแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ คือถามว่าทำไมผมต้องพูดเรื่องแบตเตอรี่ครับ คืออย่างนี้ผมเนี่ยเป็นคนใช้ MacBook Pro M วัน นะครับ แล้วผมรู้สึกว่าแบตเตอรี่มันค่อนข้างจะถึกใช้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็ไปปรึกษารุ่นพี่ที่เขาใช้โน้ตบุ๊ก gaming นะฮะ เขาก็บอกผมว่าเออโน้ตบุ๊กเขาเนี่ยแบตเสื่อมเร็วนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เขาก็ต้องถอดแบตแล้วก็เสียบตรงสายชาร์จแทนนะครับ รวมไปถึงผมได้เห็นเพื่อนๆคนอื่นๆที่ใช้โน้ตบุ๊ก gaming หลายๆคนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ พอใช้ไปสักพักเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะต้องเสียบตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าไม่เสียบก็จะอยู่ได้แบบแป๊บเดียวมากๆนะครับ เพราะว่าแบบเครื่องมันก็แรงมันก็จะกินพลังงานอยู่แล้วนะครับ เออผมรู้สึกว่าถ้าเราใช้ MacBook เนี่ยเอ่อ เอ็ม วัน อะไรอย่างงี้นะ มันก็จะมีการประหยัดแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างจะดีกว่านะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะแบบว่าเน้นพกพาหรือว่าเอ่อทำงานยาวๆนะครับ แบบว่าทำงานทั่วไปด้วยอะไรอย่างงี้ไม่ได้หมายถึงการทำเพลงอย่างเดียวนะ แบบอยากอยู่ได้ทั้งวันหรือว่าอยู่ให้มันนานที่สุดอะผมก็อยากจะแนะนำเป็น Mac ดีกว่านะครับ เป็น MacBook ดีกว่าเนาะ เออแต่ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมอง MacBook Intel นะครับ แบตเตอรี่ข้อนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับว่าไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่าแบตเนี่ยจะไหลฮวบเหมือนกันยิ่ง โอ เอส ล่าสุดเนี่ยก็คือมีปัญหาอาจจะแบตไหลแบตอะไรกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้ Intel มานะครับ ปี สองพันสิบแปด นะ ก็คือพออัพ โอ เอส ไปเรื่อยๆ โอ้โห แบตโคตรไหลนะครับ ผมทำเพลงเนี่ยอยู่ได้ สองถึงสาม ชั่วโมงเองนะครับ ก็คือแบตหมดแล้ว ต้องพกสายชาร์จซึ่งมันหนักนะครับ พอผมมาใช้ เอ็ม วัน เนี่ย ถามว่าออกไปทำเพลงเนี่ยมันยังกินแบตไหม มันก็กินแบตนะครับ มันก็กินกว่าโปรแกรมทั่วไป แต่ถามว่ามันอยู่ได้นานกว่าไหม ถ้าตอน Intel อยู่ได้สัก สาม ชั่วโมงอย่างเงี้ย เออผมรู้สึกว่า เอ็ม วัน เนี่ยจะอยู่ได้สัก สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะครับ หรือว่าอาจจะเอ่อบวกลบไม่เยอะนะครับ แบตมันจะค่อนข้างโอเคกว่า Intel นะครับ คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆกำลังเล็งตัว Intel เนี่ยเรื่องแบตเตอรี่ก็อาจจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องพกที่ชาร์จเหมือนกันอะไรแบบนี้เนาะ ข้อต่อมานะครับ ข้อที่หกนะฮะ คือข้อนี้เนี่ยอาจจะสำคัญสำหรับบางคนเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือเรื่องภาพลักษณ์นั่นเองครับ ข้อนี้สำคัญยังไงครับ คืออันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมเลยนะ แล้วก็เป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะครับ เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าคนที่ถือ Mac โอ เอส เนี่ยก็อาจจะดูดูน่าเชื่อถือกว่านะครับ แต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆใจเย็นก่อนนะครับสำหรับคนที่แบบว่า <laughs> ไม่ใช่ติ่ง Apple คือผมไม่ได้เป็นติ่ง Apple นะ แต่ว่าอันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าสมมุติว่าเราจะไป present งาน เราจะไปเจอลูกค้าหรืออะไรเงี้ย ถ้าเราใช้ Mac โอ เอส เนี่ยสำหรับผมนะส่วนตัวจริงๆนะครับอย่าด่าผมนะ คือผมรู้สึกว่า Mac โอ เอส มันดูดีกว่านะครับ คือถ้าสมมติใครห่วงเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้สิ่งนี้มาประกอบเรื่องภาพลักษณ์เราด้วยอะไรแบบนี้นะ ผมก็อยากจะแนะนำเป็น Mac โอ เอส ดีกว่านะครับ คือไม่ได้บอกว่าโน้ตบุ๊กมันไม่ดีนะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมจริงๆนะครับ ถ้าสมมติใครซีเรียสเรื่องนี้นะครับ ก็อาจจะดูข้อนี้ประกอบการตัดสินใจไปด้วยนะครับ ข้อต่อมานะครับ เกณฑ์ข้อที่เจ็ดนะครับ นั่นก็คือการเล่นเกมนั่นเองนะฮะ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยข้อนี้มันเกี่ยวอะไรกับการทำเพลงนะครับ คือที่ผมต้องยกเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีงบที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ เราไม่สามารถซื้อ Macbook เครื่องนึงแล้วโอ้โหไปซื้อคอมตั้งโต๊ะอีกเครื่องนึงเพื่อจะเครื่องนึงไว้ทำงานเครื่องนึงไว้เล่นเกมอะไรอย่างนี้เนาะ บางคนก็ไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้นก็อาจจะอยากซื้ออะไรที่มันคุ้มนะครับ ซื้อมาแล้วใช้ได้หลายด้านนะฮะ ผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่เล่นเกมหรือว่าอยากได้มาเล่นเกมด้วยเนี่ย อันนี้นะครับตัด Mac โอ เอส ออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่า Mac เนี่ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อเล่นเกมนะครับ มีบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเล่นได้นะครับ แต่มันไม่ได้เล่นได้แบบที่แบบนั้นอ่ะ เออ มันไม่ได้เล่น Valorant ได้ มันไม่ได้เล่น พับจี ได้นะครับ ถ้าใครเป็นสายแบบเกมคอมเนี่ย เกมแบบ พี ซี เนี่ย แนะนำครับไป Windows เลยครับ ไป โน้ตบุ๊ก Gaming ครับ ไปคอมตั้งโต๊ะได้เลยครับ ข้อนี้ไม่ต้องสืบครับ <laughs> ข้อต่อมานะครับ ข้อที่แปดนะครับ นั่นก็คือการขายต่อนั่นเอง อ่ะ ข้อนี้สำคัญยังไงครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ย เวลาจะเปลี่ยนรุ่นนะครับ เวลาจะอัปเกรดรุ่น เวลาจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่อะไรเงี้ย เราก็จะขายของเดิมทิ้งนะครับ ของเก่าทิ้ง แล้วไปซื้อรุ่นใหม่ใช่ไหม บางคนอาจจะไม่ขาย แต่ว่าเออ หลายๆคนก็ขายเนาะ คราวนี้เนี่ยสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่า Mac โอ เอส เนี่ยเป็น เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะราคาตกในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างเช่น MacBook Air สองพันสิบห้า อะไรอย่างนี้นะ ยังขายกันหมื่นสองหมื่น ซึ่งเป็นราคาที่สูงมากๆครับ สมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะแบบว่าเออตั้งใจเปลี่ยนรุ่นทุก สองสาม ปีอะไรเงี้ยเน้นขายต่อ ผมรู้สึกว่า Mac โอ เอส เนี่ยจะขายต่อได้ในราคาที่ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ เป็นเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องแบรนด์อะไรด้วยเนาะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าเออ Mac โอ เอส เนี่ยมัน อุปกรณ์มันขายได้ราคาสูงกว่านะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อสุดท้ายข้อที่เก้านะครับ นั่นก็คือ Ecosystem นั่นเองนะครับ ข้อนี้สำคัญยังไง สมมุติว่าเพื่อนๆเป็นคนใช้ iPhone iPad นะครับ AirPods อะไรอยู่แล้วเนี่ย แล้วเพื่อนๆอยากได้คอมเครื่องนึงเนี่ย ถามว่ามันจำเป็นไหมต้องซื้อ Mac มันก็ไม่จำเป็นครับ แต่ว่าอย่าง Mac เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ นั่นก็คือเขาเรียกว่าระบบ Sidecar นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ iPad เนี่ยในการฉายจอจาก MacBook ไปได้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นจอที่สองได้ แล้วมันสำคัญต่อการทำเพลงยังไงครับ เช่นเราเราตั้ง iPad เป็นจอที่สองนะครับ เราก็จะสามารถใช้แบบเอาหน้ามิกเซอร์เนี่ยไปไว้บน iPad แล้วเราหน้านี้เราก็ทำนู่นทำนี่ไป มันกลายเป็นว่ามันช่วยทำให้การทำงานเนี่ยมันยืดหยุ่นมากขึ้นมันไหลลื่นมากขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้ระบบเนี่ยมันก็มีเฉพาะในเอ่อ macOS เท่านั้นนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าสมมติเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ข้อดีข้อนี้เนี่ยมันมันมีผลต่อเพื่อนๆมากนะครับ ก็ผมอยากจะแนะนำเป็น Mac มากกว่านะครับที่จะเป็น Windows เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติเพื่อนๆไม่ได้มายเรื่องนี้นะครับก็เลือก Windows ได้ครับไม่มีปัญหาครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกณฑ์คร่าวๆที่ผมเลือกมาให้เพื่อให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกซื้อ Mac หรือ Windows ดีนะครับผมอยากจะสรุปนะครับว่าง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆอยากได้อยากทำโปรแกรม Logic Pro นะครับมีเพื่อนๆที่ใช้ Mac กันทั้งหมดนะครับแล้วก็อยากได้แบบลุคแบบดูดีนะฮะขายต่อได้ราคาสูงๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆมีงบเยอะนะฮะผมอยากให้ไป macOS มากกว่านะครับเพราะว่าจะค่อนข้างตอบโจทย์ระยะยาวหรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากจะเอาไปเล่นเกมด้วยเพื่อนๆไม่ได้ใช้ Logic Pro นะครับแล้วก็อยากจะเน้นสเปคเกมแรงๆการ์ดจอแรงๆอยากจะแบบ custom ได้ในอนาคตนะครับเช่นเป็นพวกคอมตั้งโต๊ะอยากจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรได้ในอนาคตเนี่ยผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆไป Windows ดีกว่านะครับคือจริงๆเนี่ยในเรื่องการทำเพลงเนี่ย Windows ไม่ได้มีปัญหาเลยเลยนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับมันติดอยู่แค่เอ่อเรื่องโปรแกรมเรื่องราคาอะไรประมาณนี้นะมันจะเป็นเรื่องแบบยิบย่อยนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆรับเรื่องพวกนั้นได้นะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับผมกล้าการันตีนะครับว่า Windows ใช้งานสบายๆครับแถมถ้าสมมติเพื่อนๆใช้เป็นคอมตั้งโต๊ะนะอนาคตเนี่ยก็อัพขึ้นไปได้แบบสูงอีกนะครับเพิ่มแรมเปลี่ยนการ์ดจออะไรเงี้ยสบายๆครับเปลี่ยนเมนบอร์ดอะไรอย่างงี้นะโหถ้าเป็น พี ซี เนี่ยสบายมากครับดังนั้นแล้วนะครับสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ทั้งหมดนั้นมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าผมผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยจริงๆนะครับถ้ามันไม่ได้ถูกใจคนทุกคนเนาะคือเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับที่ผมพูดวันนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นที่ผมไปรวบรวมมาจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของผมนะครับเอ่อหรือว่าจากคนใช้งานจริงนะครับที่ผมไปถามเข้ามานะครับซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ตรงใจกับคนทุกคนนะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้คิดเห็นเหมือนกันหมดมันก็ไม่เป็นไรครับแค่มาเอ่อมาฟังคร่าวๆนะครับเอาเท่าที่ได้อะไรประมาณนี้นะฮะก็หวังว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้นะครับจะช่วยเพื่อนๆในการประกอบการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับที่อุตส่าห์รับชมมันจนจบนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์ติดตามผมกันมาเนิ่นนานนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เพิ่งจะกดซับผมในคลิปนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้ผมมากๆเลยนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมใกล้จะพันซับแล้วนะครับดังนั้นแล้วนะฮะใครที่ชอบคลิปแบบผมนะครับแล้วก็ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์อะไรอย่างนี้นะผมอาจจะรบกวนนะฮะขอคนละหนึ่งซับหนึ่งไลค์นะครับแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วนะครับเพราะผมใกล้จะพันแล้วเนาะแล้วก็หลังจากนี้นะครับผมจะมีคลิปดีๆให้ทุกคนได้รับชมทุกอาทิตย์แน่นอนนะครับติดตามมาได้เลยนะครับแล้วเราจะไปพันซับด้วยกันนะครับดังนั้นแล้ววันนี้นะครับคิดว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็อาจจะต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ squidio ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โย